คนไทยด่ากันตายเลย เพราะว่าเรายังเจ็บแค้น มึงมาเกเรกู ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต ไอ้ไร มึงส่งทหารมาเกเรกูแล้วเปิดฉากยิงกูก่อนนะครับ มึงจะมาเรียกร้องทำอะไรแล้วให้เปิดด่านนะ มึงก็ให้แม่นตายไปอย่างนั้นแหละนะครับ ให้ผอมแห้งแรงน้อยตายไปก่อนนะครับ
อุ้ย
ปิดให้มันตายไปก่อน
คนไทยด่ากันตายเลยเพราะว่าเรา
มีคำว่านะครับนะ
เอามี
ยังเจ็บแค้น
สุภาพ
สุภาพสุภาพ
มึงมาเกเรกูไอ้
ลืมตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ฮุนเซนฮุนมาเน็ต
อาเรวัชกลิ่นเกษรนะครับบอกว่าอย่าเพิ่งรีบเปิดด่านต้องจัดการสองพ่อลูกนั้นก่อนเพราะว่าเขาทำกับเราเจ็บช้ำน้ำใจถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายมากมายอาเรวัชซัดต่อแต่ซัดแบบละมุนละม่อม
ไอ้ ไร มึงส่งทหารมาเกเรกูแล้วเปิดฉากยิงกูก่อนนะครับ
ล้านกะโหลกไขว้
อืม
ละมุนละม่อมขนาดไหนบอกหากอยากคุยเอาง่ายๆจัดการสองหุ่นให้จบแล้วถอนทหารกลับไปกู้ระเบิดให้ได้แล้วคืนแผ่นดินไทยหนองจานกลับมาแต่คำอธิบายของอาเรวัชเนี่ยมันเหลือหลายจริงๆโดยเฉพาะไอการเก็บกู้ระเบิดโดยทหารขแมร์ฟังอีกที
มึงไม่มีหน้าที่จะมาต่อรองอะไรได้เลยไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนมาเน็ตมึงไม่มีอะไรที่จะมาต่อรองมึงคือผู้แพ้สงคราม แล้วมึงเป็นคนลุกลานก่อน ถ้าจะดีกัน มึงถอนทหารมึงทั้งหมดไปอาวุธหนักถอนไปให้หมด บ้านหนองจานมึงคืนให้ประเทศไทย นะ ตรงจุดไหนที่ไทยเขายึดคืนมาได้อย่าเสือกมาเรียกร้องให้กวนอารมณ์อีก แล้วก็ส่งชุดใส่ชุดสีส้มมาอย่าติดอาวุธมาเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ กู้ได้กี่ลูกแล้วที่มึงวางเขาไว้ก็บอกทหารไทยพี่ทหารไทยครับวันนี้ผมกู้คืนมาได้แล้วนะครับ10ลูก20ลูกนะครับหมดแล้วครับแล้วมึงก็ไปตีลังกาเล่นให้ทหารไทยเขาเห็นว่าตรงนั้นไม่มีกับระเบิดไอ้อย่างเงี้ยพอคุยกันรู้เรื่องเว้ย
จริงใจก่อนต้องจริงใจ
เออ
มึงส่งทหารมาเกเรกู
ขนาดไหนนอนกลิ้งเล่นได้เวลา
ตี
แล้วเปิด
พวกเองอะ
ลังกาเลย
ฉาก
ตี
เอา
ยิงกูก่อนนะครับ
ลังกาพวกเองฝังระเบิดกันเองอะดังนั้นอยากจะมีการเปิดด่านจัดการที่ทำไว้ก่อนก็แล้วกัน10กะโหลกไขว้
มึงจะมาเรียกร้องทำ อะไรแล้วให้เปิดด่านนะ มึงก็ให้แม่นตายไปอย่างนั้นแหละนะครับให้ผอมแห้งแรงน้อยตายไปก่อนนะครับ
100% ถูกอกถูกใจยังไม่พอต้องแบ่งให้อีกคนนึงพี่กันจอมพลังพูดดังๆเลยไม่เปิดฮะ
แต่ ผมว่ามันควรเปิดตอนที่เก็บศพ
ไม่เปิดด่านเพราะสถานการณ์ไม่น่าไว้ใจแต่สถานการณ์ไม่น่าไว้ใจไม่เท่าไหร่คนเนี่ย
ควรเปิดตอนที่กัมพูชาเนี่ยหมดเรี่ยว
ไม่น่าไว้ใจยิ่งกว่าพี่กันบอกว่าไม่เคยคบหากับขแมรเลยคบตอนเช้าตอนบ่ายมันตลบหลังเราแล้วดังนั้นจะไม่มีการเปิดด่านอย่างแน่นอนเพราะเปิดด่านเท่ากับเติมพลังเติมแรงเติมเสบียงให้มันกลับมาฆ่าคนไทยฟังพี่กันจอมพลัง
เราฟังอ่ะผมพูดตรงๆนะผมได้พบเจอกับเขมรมาหลายคน นะวันนี้พูดต่อหน้า เข้าใจได้หันหลังไปเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะผมก็เลยบอกเลยว่าผมไม่เคยไว้ใจแล้วก็ไม่เชื่อใจเขมรนะครับถ้าสถานการณ์ยังไม่จบวันนี้เราไปเปิดอาจจะจุดใดจุดหนึ่งเอาไปเติมของให้เขาอะ สุดท้ายนะมีของมากขึ้นมีพลังมีกำลัง แล้วถ้ามาเล่นทหารไทยขึ้นมาทำไง
ถูกใจใช่เลย
ก็ใช่
อืม
พี่การพูดถูกอารวัตรพูดถูกต้องที่สุดเลยในขณะที่หลายต่อหลายคนออกมาค้านชาวบ้านก็ค้านแต่ปรากฏว่าท่านสสจิรัตน์ทองสุวรรณจิรัตน์ทองสุวรรณท่านยังไม่ตื่นเลย
ค่ะ
อืม
ท่านยังไม่ตื่นยังไม่ฟื้นยังไม่อยู่บนโลกใบนี้ท่านยืนกรานยืนยันว่าจริงๆแล้วปัญหามันมีแค่โซนเนี้ยไอโซนอื่นที่มันไม่มีปัญหาก็น่าจะเปิดด่านได้เพราะว่าเราต้องทำมาค้าขายเพื่อชาวบ้านชายแดนจะมีปัญหาแม้กระทั่งนี่ท่านพูดต่อเนื่องนะ
อืม
เออ
แม้กระทั่งว่ามีคนขู่ฆ่าท่านอะ
โอ้
เงาป่าวะบ้าบอป่าวะท่านก็ยังคงยืนยัน
อืม
แบบนี้ว่าควรต้องมีการเปิดด่านฟังสสจิรัตน์ครับ
โดนหนักครับทั้ง inbox เข้ามาส่วนตัวทั้งโทรศัพท์เข้ามาจำไปหาที่บ้านจะขู่ฆ่า โดนขู่ฆ่าเนี่ยสองสามรายแล้ว ครับแล้วก็แชทเข้ามาใน inbox ทั้งวัน ก็พยายามจะอธิบายครับสำหรับคนที่พยายามสำหรับคนที่ เขาจะเข้าใจอ่ะ ก็พยายามจะอธิบายให้เขาเข้าใจแต่บาง ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยากจะเข้าใจครับก็จะโดนด่าทอซะส่วนใหญ่ คือการที่เราปิดด่านมานานตั้งแต่มิถุนาเนี่ยครับ มันกระทบมากๆแน่ๆตัวเลขจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเฉพาะสระแก้วอย่างเดียวเนี่ยเราเสียดุลการค้าถึงแสนกว่าล้าน แสนกว่าล้านมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าคนพื้นที่แถวนั้นเนี่ยแหละที่ลำบากใช่ไหมครับเพราะว่าการค้าการขาย มันชะงักไปเลย ก็จำเป็นจะต้องเยียวยาไม่ก็ต้องผ่อนปลนในการเปิดด่านได้แล้วก็
อืม
แม้จะมีคนคุกคามขู่ฆ่าก็ไม่สามารถหยุดสสจิรัตน์ได้
ค่ะ
เออ
ยังคงยืนยันไว้ว่าด่านเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรบราฆ่าฟันก็ควรเปิดการ
อืม
โอ้
ความรู้ด้านความมั่นคงท่านเป็นยังไงบ้างเนี่ย
เออคือ
ได้ยินพี่การพูดไหม
จริง
ไม่ได้คิดหรอกคือชาวบ้านในพื้นที่ยังรู้เลยเขาบอกว่าถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยโอเคพื้นนี่ไม่มีปัญหาแต่มันส่งเสบียงได้
เปิด หนึ่งด่านขาหนึ่งข้าง
อืม
ได้ไหมจิรัตน์สสท่านสสเปิดอีกหนึ่งด่านแขนอีกหนึ่งข้าง
แล้วมันทำอย่างเงี้ยตลอด
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะว่าทหารที่ขาขาดวันนี้ขาท่านก็ยังไม่งอกมาท่านปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย
ครับ
ค่ะ
ผมว่าท่านไม่เข้าใจหรือว่าเป็นเพราะอะไรผมไม่เข้าใจจริง
เออคือจะมองมิติทางเศรษฐกิจทางค้าขายอย่างเดียวมันไม่ได
อย่างเดียวไม่ได้
้
มันมีหลายอย่างประกอบกันหรืออย่างน้อยๆเนี่ยตรงข้างๆพี่บอลน่ะคุณจิรัตน์ลงไปคุยกับเขา
เออ ครับ
จริงๆแล้วที่
หน่อยปะ ไปกินไปนอนกับเขาสักวัน
อืม
ข้อเสนอแรกคือต้องเยียวยา
สองวันก็ได้
ใช่ฮะ
คนที่เขาเดือดร้อนก่อน
เออไปถามความในใจเขาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็
อาการหนักจริงๆฮะ
นะคะ
อืม
อืม
ได้แต่ว่า